ฟังสดเรื่องจริงสุดหลอนที่โด่งดังสนั่นโซเชียล ธี่หยด
คำนี้แปลว่าอะไร
ไม่มีความหมายนะแต่เป็นคำที่ทางคุณแม่เนี่ยเคยได้ยินมันเป็นเสียงเย็นๆว่าธี่หยดเนี่ยฮะดังอยู่รอบๆบ้าน
เหมือนบอกว่าเป็นเรื่องที่เล่าตอนเด็กๆก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าใช่ไหม
ใช่เพราะทางคุณแม่เล่าแค่ตอนจบว่าเออมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะตอนนั้นหลังจากที่ลงกระทู้นะฮะแล้วก็ได้เริ่มเขียนนิยายก็เลยได้สอบถามเพิ่มเติม
วันนี้เรามีนักแสดง สองท่าน ที่จะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ในช่วงของการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องธี่หยด
ก็มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งค่ะ ที่หนูรู้สึกว่า ซีนเนี้ยมันเล่นยังไงนะแล้วคืนนั้นหนูก็ฝันค่ะ เหมือนมีผู้หญิงแก่ๆอะค่ะเขาอะเข้าร่างใครก็ไม่รู้ค่ะ แล้วเขาก็มองมาที่หนู แล้วเขาก็ เล่นซีนนั้นนะคะให้ดู ยิ้มให้ดูแบบอย่างนี้เลย
ตีสิบเดย์เสาร์นี้บ่ายสามโมง